เลิกกิน ห้า สิ่งนี้ซะ ถ้าไม่อยากขาใหญ่ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากลดน้ำหนักลดขา พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้นะคะ เดี๋ยวออมเข้าไปตอบค่ะ หนึ่ง ปลาร้าหรือว่าของหมักดอง อาหารประเภทนี้จะมีโซเดียมสูงมาก จะทำให้มีอาการบวมน้ำและน้ำกักเก็บไว้ใต้เซลล์ปริมาณมาก รวมถึงทำให้ขาเราบวมด้วย สอง อาหารแปรรูปไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก กุนเชียง โบโลน่า แฮม หมูยอ มีโซเดียมสูงเช่นเดียวกัน และแถมมีไขมันแทรกอยู่ด้วย ทำให้ขาบวมมากและเกิดเป็นเซลลูไลท์ได้ง่าย สาม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารที่เป็นสำเร็จรูปทั้งหมด อาหารประเภทนี้จะมีโซเดียมสูงและผงชูรสสูงมาก ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยบวมเช่นกัน และขาบวมอีกเช่นกัน สี่ ซอสปรุงรส ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอย น้ำปลา หรือว่าซีอิ๊ว ซอสปรุงรสเหล่านี้ก็จะมีโซเดียมในปริมาณมากอีกเช่นเดิม ซึ่ง หนึ่ง ช้อนชาอาจจะให้ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม เราต้องกินโซเดียมได้แค่วันละ สองพัน มิลลิกรัมเท่านั้น ส่วนใหญ่เรากินพวกนี้ โซเดียมเกินทั้งหมดทำให้เราขาบวม ห้า น้ำจิ้มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มชาบู น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ทุกอย่างต้องใส่สารปรุงรสที่เป็นน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็มีความเค็ม มีโซเดียมสูงมาก กินเข้าไปเยอะๆเนี่ย รับรองขาบวมแน่นอนค่ะ